ใครที่อยากติดวิศวะ 3 พระจอมในรอบ admission ฟังให้ดีเลยนะครับ เกณฑ์คะแนนเนี่ยพี่ก็เคยบอกแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าน้องอยากจะเข้าวิศวะนะฮะไม่ว่าจะเป็นจุฬาเกษตร หรือแก๊งพระจอมก็ตามเนี่ยวิชาที่มันเน้นเน้นเนื้อเนื้อเนี่ยมันก็คือ TGAT TPAT 3 A Level คณิต 1 A Level ฟิสิกส์แล้วก็ A Level เคมีนะครับ จะมีบางสาขาที่เฮ้ยเขาอาจจะไม่ใช่เคมีอย่างเช่นเลยฮะพวกวิศวะคอมอย่างนี้เป็นต้นนะฮะแต่นี้สิ่งที่น้องต้องระวังเลยนะครับก็คือว่าถ้าเป็นแก๊งพระจอมนะฮะจะมีอยู่หนึ่งพระจอมนะที่จะพิเศษกว่าชาวบ้านเขาหน่อยนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่าตอบ based on ข้อมูลของรุ่นพี่ปีล่าสุดเขานะฮะพระจอมเกล้าพระนครเหนือเนี่ยโอ้โหพิเศษกว่าชาวบ้านเขาก็คือนอกเหนือจากข้อสอบที่พี่พูดไปแล้วนะฮะน้องอาจจะต้องไปสอบอะไรด้วยฮะ A level ภาษาอังกฤษนะครับและในบางสาขาแปลกใจมากฮะมี A level ในเรื่องของคณิต 2 ด้วยฮะ A level ของคณิตสายศิลป์นะน้องโผล่มาในการสอบเข้าวิศวะตรงนี้นะครับเกณฑ์อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะฮะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าลืมนะฮะว่าดูใน Official ของทาง MyTCAS เขาด้วยนะครับก็ใครอยากติดพระจอมขอให้ได้ติดครับ